ไปไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวก็คือตัวเป็นตัวมือสอดนะครับพี่แล้วก็มีมือสอดหลายตัวแล้วก็มีกำคอด้วยนะครับโปรนี้ผมจะแถมเลเซอร์ให้ด้วยแล้วก็ยิงไปคุยไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มียางแบบนี้ให้สองชุดตัวลงตัวมากพี่แล้วก็ติดเลเซอร์ยิงก็ประมาณสิบเมตรนะฮะ เอาลูกทางนี้แล้วกัน ลูกกระสุนใช้เก้ามิลนะครับเป็นลูกเหล็กเก้ามิลมันจะ หนักแน่นดีนะฮะขออนุญาตปีนขึ้นบ้านก่อน <laughs> ไปไปดูกันนะครับ ตึง โอเค เดี๋ยววางตัวลูกก่อนนะครับพอดีเลย ตัวนี้เป็นงานสไลด์ต้องใช้ต้องต้องสไลด์เพราะว่ามันขึ้นยางไม่ได้นะครับยางมันแข็งมากนะครับเราต้องเอาลูกเข้าเนี่ยแบบนี้นะเข้าในตัวพารองนะครับดึงมาสวมที่ไกปืนแบบนี้ใช้เท้าเหยียบ ใช้เท้าเหยียบปุ๊บนะครับ เราก็ยิงนะฮะพี่ เอาตรงนี้ นะครับยิงไปทางไหนแล้วก็ตั้งลูกปืนให้ไปตามนะครับเท่านั้นเองนะครับ ยิงไปตรงไหนเราก็เอาลูกปืนไปตามนะครับเท่านั้นเองโอเค เหยียบนะครับเออเอาเป้าเป้านี้นะฮะ โอ้โห ดังมากกันพี่ ลูกที่ใช้ได้ในตัวไกถ่างแบบนี้นะครับมันจะได้ตั้งแต่แปดมิลขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเป็นหกมิลเจ็ดมิลเนี่ยมันมันจะรอดต้องต้องใช้แปดมิล แปดมิลมันก็จะคมหน่อยพี่คมมันก็ เหมือนโดนก็ไม่รู้ตัวนะไปตายที่อื่นประมาณนี้นะฮะ โอ้ดังมาก ไป ลูกค้าบางท่านนะครับที่ดูแล้วก็เอ๊ะมันยิงยังไงไม่ทราบนะแต่ว่าเห็นปืนสวยมากก็เลยกดติดตามไว้นะแต่ว่าก็ไม่ทราบทักมานะแต่ก็ซื้อนะ ฮะ ซื้อแล้วก็แล้วมันยิงยังไงกันยังไงไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วก็เห็นเออ แบบชอบนะฮะแต่ก็เลยขอ อนุญาตรีวิวให้ดูหน่อยนะครับโอเคคลิปนี้แหละนะครับพี่ ยิงมันมันดีก็คือเราเรามองสองตาเลยพี่เราเราไม่ต้องมานั่งเล็งหลับตาข้างนึงอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้เลเซอร์จี้เอานะครับ ประมาณนี้ นะครับ ลูกปืนมันก็ไปที่เดิมนะครับตัวปืนมันมีความเสถียรมากนะครับเสถียรก็คือเรื่องเรื่องตัวรางนะครับเป็นรางตัวใหม่ด้วยนะครับขอบมันไม่คมตัวไอ้ตัวเหล็กกับวันไหนนะครับลื่นมากพี่แล้วก็ ไม่ฟิตเกินจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่หลวมเบ้าไม่หลวมด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จี้เอา นะครับเท่านี้เองนะครับ ตั้งให้ตรงแล้วสนุกมากพี่ มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่เขาไป เอ่อคลั่งแบบหาอยู่หากินอะไรต่างๆก็เป็นทีมเป็นอะไรต่างๆก็ใช้กันเยอะนะครับก็ บางท่านก็เอาไปไล่นะครับ อย่างเช่นเอาไปไล่ไอ เอ่อสัตว์ต่างๆที่เข้ามาก่อกวนนะอย่างเช่นอาจจะเป็นลิงเป็นอะไรต่างๆนะเป็นสุนัขอย่างเงี้ยนะฮะบางทีเขาเลี้ยงไก่กันเยอะแยะนะครับเขาก็เอาตัวนี้ คุณพี่ก็ไปแยกก่อนว่า ถ้าเราไปไล่เราก็ควรจะใช้ นะครับควรจะใช้เป็นลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วสิบสองมิลสิบมิลเนี่ยพอดีพอดีเลยนะครับมันใส่ง่าย นะ ถ้าเป็นลูกเหล็กก็ได้ตั้งแต่แปดมิลนะครับหนักๆหน่อยถ้าตัวใหญ่หน่อยถ้าเกิดจะล่ามันตัวใหญ่หน่อยเราก็ใช้ เอ่อสักสิบมิลเก้ามิลอย่างเงี้ยพอได้นะครับเล็งเอาเลยครับ เป๊ะๆเลยทีตั้งง่ายมากนะฮะ ใช้งานก็คือ เอ่อไม่ควรจะขึ้นยางทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ <laughs> เพราะว่ายางมันตึงแค่เหยียบเนี่ยมันก็ตึงมากเห็นไหมพี่เหยียบ ลั่นเอ่อล็อกปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วเราก็เล็งเอานะฮะพี่ เนี่ยฮะเป๊ะๆทุกทุกนัดเลยครับพี่นะครับ พอเราเจอสิ่งที่เราจะยิงนะครับเราก็ควรจะเอ่อเหยียบลงไปเลยนะครับ ไม่ก็คือแนะนำก็ไม่ขึ้นยางทิ้งไว้นานๆนะครับมันจะได้เป็นการแบบ นะครับเป็นการรักษายางได้ด้วยนะครับ ส่วนยางอะไหล่แนะนำนะครับ ใส่ในถุงนะครับแล้วก็มัดปากถุงไว้ไม่ให้อากาศเข้าให้เป็นสูญอากาศนะครับก็อยู่ได้นานแล้วก็ ไม่ให้อากาศมันร้อนเกินนะพี่ร้อนเย็นมันทนได้นะแต่ว่าร้อนมัน มันจะเปื่อยเอานะพี่ นะครับเนี่ยเป๊ะง่ายมากพี่นะครับ หรือให้ดีก็เสร็จแล้วก็เก็บนี้ไว้ในช่องผักอยู่ในตู้เย็นนะครับเก็บไว้ล่างๆนั่นแหละนะฮะ เท่านั้นเอง ใช้เท้าเหยียบแล้วก็ยิงเอานะครับแล้วแต่จะเล็งเอา นะครับเนี่ยฮะ เสร็จแล้วเราก็ยิงยิงหนึ่งวันแล้วก็วันหลังจะไปอีกเราก็ควรจะเทสก่อนว่ามันมันตรงกับตัวเลเซอร์ไหมนะครับอาจจะมีการเคลื่อนระหว่างการเดินทางกัน ไปขยับไปจับปืนอะไรต่างเยอะๆมันก็อาจจะเคลื่อนได้ไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเอาขยันตั้งเอาหน่อยพี่นะ ว่ามัน ออกซ้ายออกขวานิด จำง่ายๆเลยนะครับลูกปืนไปทางซ้ายเราก็ตั้งเลเซอร์ไปทางซ้ายตามนะครับคือลูกปืนไปทางไหนคุณพี่ตั้งเลเซอร์ให้ไปตามนะครับ เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการดูแลนะครับผมมีอยู่ห้าลูกห้าเม็ดนะครับยิงไปคุยไปเดี๋ยวไปดูตัวปืนในบ้านพี่ผมโปรครับคลิปนี้นะครับหุนหวยลูกค้าบอก <laughs> เมื่อไหร่จะหุนหวยเมื่อไหร่จะลดนะฮะโอเค ยิงนะฮะ โอเคนะครับ ระยะอยู่กับผมอยู่ประมาณสิบเมตรครับระยะที่ผมยิงแล้วก็ตัวเป้านะครับตัวกล้องมันอาจจะใกล้หน่อยเพราะว่า โทรศัพท์มันอยู่ตรงกลางนะครับมันก็โอเค ระดับนี้ก็จะ เอาอย่างหลายแท้นะฮะ นะครับ ขณะนี้ก็โอแล้วพี่ปืนหนังกระติกแล้วก็ที่สำคัญมันถูกกฎหมายด้วยนะครับพกพานะครับ ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะพกพาแบบ <laughs> ขึ้นห้างขึ้นอะไรต่างเข้าเซเว่นอะไรต่างเข้าห้างอะไรต่างมันก็มันก็ไม่ เกินไปนะพี่เอาแบบว่า ธรรมดาเอ่อธรรมดานะฮะ โอเคเดี๋ยวยิงสักนัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตัวปืนกันชัดๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพกพกลูกเข้าไปก่อนนะครับ เย็บนะครับล็อกเรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้จะเอาเป้าไหนนะฮะพี่ นะครับโอเค เดี๋ยวผมขอตัวอนุญาตลงไปแป๊บนึง <laughs> ลงไปหาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปดูกันในบ้านว่ามันโปรตัวไหนบ้าง สามารถสั่งได้เลยนะฮะ สั่งแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ ขอดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะโอเค ระยะหกนาที ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ เวลาใส่ลูกนะครับพี่ ตัวไกปืนนะครับ ไกปืนเนี่ยถ้าเกิดเรากดนะครับมันจะยังไม่อ้านะครับไม่ใช่ไม่ได้ไกเสียนะเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดถ่างมันไม่ถ่างนะ แต่ถ้าเรากดไกเอ่อกดด้านล่างมันถึงจะอ้านะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เขาใช้แรงจาก ตัวตัวลูกกระสุนนี้ดันออกนะครับให้เราดึงเอาลูกกระสุนใส่ที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ดึงมาสวมที่นี่ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ เอามือมันมือมันดันไม่ไหวนะมันแข็งมากเพราะว่ายางมันสิบเส้น เอ่อยางขนาดห้ามิลนะครับข้างละห้าเส้นก็เป็นสิบเส้นนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบครับแบบนี้ครับ ใช้เท้าเหยียบ เนี่ย มันก็จะล็อกแบบนี้นะฮะ ถ้าเราตั้งกล้องแบบที่ผมยิงสิบเมตรนะครับถ้าคุณพี่จะไปยิงยี่สิบ สามสิบเมตรคุณพี่ก็ตั้งเลเซอร์นะครับเอ่อเลเซอร์เนี่ยให้มันข้ามหัวเอาหน่อยนะครับยิงสี่สิบเมตรลูกมันก็จะหล่นประมาณเกือบคืบหนึ่งแล้วก็เล็งข้ามหัวเล็งขึ้นไปอีกหน่อยนึงเพราะว่าลูกปืนมันจะต้องหล่นลงนะครับเท่านั้นเอง ยิงใกล้ๆ สักเมตรสองเมตรเอ่อเราก็เล็งเลเซอร์ต่ำลงมาหน่อยนะครับเพราะลูกปืนจะข้ามหัวนะครับอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย โอเคนะครับประมาณนี้ไปไปดูกันด้านในดีกว่าพี่ นะครับ ไปโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเอ่อผมทำเป็นสองฉากแล้วกันถ่ายนี้เสร็จแล้วก็ นะครับเดี๋ยวก็ไปดูด้านในไปวันนี้วันที่แปดเดือนห้านะครับ เอ่อไปดูบรรยากาศไปดูด้านในดีกว่าพี่ ปึ๊บนะฮะ เออมาถึงข้างในบ้านแล้วครับไปไปดูกันนะครับเป็นเป็นยังไงบ้าง มีตัวไม้ประดู่กำคอล่องนิ้วเป็นชุดนี้นะครับฝ่ายผลิตเขาก็ผลิตนะครับคนที่ทำบันท้ายนะฮะคนที่ประกอบชุดบนคนจัดส่งอะไรต่างๆก็จะแยกแยกเป็นหน้าที่กันนะฮะ ก็ทำข้อดีคือสั่งกับเพจผมกลุ่มผมคือสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับแล้วก็ตรงปกด้วยพี่ คุณพี่ง่ายๆก็คือเนี่ยฮะจริงๆเยอะมากพี่มีทั้งสามแถวข้างในด้วยนะครับอันนี้กำลังกำลังจะประกอบนะครับ เจียง่ามเจียไกปืนอะไรต่างๆแล้วก็ประกอบเนี่ยตัวท้ายปืนอะไรต่างๆแล้วก็มีสต็อกนะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับพี่ นะฮะไปดูในบ้านกันไป ง่ายๆส่วนเรื่องเบอร์โทรผมก็เสียงอาจจะก้องหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในห้องนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้านะครับเบอร์โทรดูไม่ทันเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับคุณพี่นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะฮะ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ทักไลน์ง่ายสุดหรือจะโทรมานะพี่ ส่วนเรื่องยางเรื่องอะไรเรื่องลูกอะไรต่างๆนะครับ ใช้ลูกตัวนี้เป็นลูกที่ผมแถมเนี่ยจะเป็นลูกเก้ามิลนะครับมีหนึ่งร้อยนัดเป็นขนาดเก้ามิลให้นะครับเนี่ยตัวชุดนี้ โอเคตัวลูกกระสุนถ้าเราไล่ก็ใช้ลูกแก้วนะครับตั้งแต่ สิบมิลจนไปถึง อันนี้เป็นตัว สิบมิลก็ไปถึงสิบหกมิลได้หมดนะพี่ ส่วนตัวที่ผมรีวิวนะครับตัวเมื่อกี้นี้เฟิร์ฟเฟิร์ฟอันนี้เป็นตัวมีหลายช่วงชัก แต่จริงๆหลักๆตัวช่วงชักแนะนำก็คือเป็นช่วงชักเจ็ดสิบที่ผมรีวิวนะครับจะเป็นตัวที่แม่นแม่นที่สุดนะครับแต่แรงแรงอันนั้นก็จะเป็นช่วงชักแปดสิบนะครับความแม่น ความแม่นก็อยู่ที่เรื่องยางนะครับเราปรับจูนยางดีๆอะไรต่างๆดีมันก็ยิ่งดีนะพี่นะครับปรับทำยางเท่าๆกันเท่านั้นเองนะ โอเคตัวนี้ที่ผมรีวิวเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวเอ่อตัวนี้เป็นตัว B นะครับเป็นตัว B เป็นตัวมือสอดแบบนี้ติดเลเซอร์นะครับ ลูกปืนไปทางไหนตั้งเลเซอร์ไปเท่านั้นนะครับคุณพี่จะติดเลเซอร์จะติดกล้องช่วยหรือจริงตาเปล่าก็ก็แล้วแต่สะดวกนะครับโอเคเป็นตัวมือสอดทรงนี้แล้วกันมันจะมืดหน่อยมากอาจจะนะครับแล้วก็มีตัว A นะฮะ นะครับเนี่ยฮะเยอะแยะเลยตัว A นะครับ อันนี้เป็นตัว เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับเป็นกำคอล่องนิ้วนะครับเป็นตัว A คุณพี่ชอบตัวไหนหรือว่าจะเรียกชื่อมาเลยก็ได้เป็นกำคอล่องนิ้วนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวทรงมือสอดแบบที่ช่างยิงนะครับหรือจะเป็นตัว C อีกแบบนึงนะครับเพราะว่ามือสอดเรามีหลายตัวนะครับอย่างเงี้ย มีมีหลายมีเยอะมีตัวมือสอดอย่างเงี้ยก็มีเยอะครับมีตัวอื่นก็มี นะครับอย่างเงี้ยก็ใช่ โอเค สรุปก็คือผมโปรนะครับเอ่อผมจะมียางยางแบบนี้ให้นะครับมียางให้สองชุด แล้วก็มีลูกกระสุนให้นะครับเนี่ยมีจะมียางแบบนี้ให้สองชุดนะครับแล้วก็มีลูกกระสุนให้หนึ่งกล่องเป็นขนาดเก้ามิลนะครับ ลูกกระสุนหมดก็ซื้อตามร้านจักรยานร้านมอเตอร์ไซค์ก็แปดมิลใช้ได้หมดเลยนะเบอร์โทรเบอร์นี้ ผมโปรถ้าคุณพี่จะเอาปืนอย่างเดียวนะฮะอย่างนี้อย่างนี้นะครับมียางให้สองมีลูกให้ผมโปรให้หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับโปรวันนี้วันที่แปดเดือนห้านะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าจะร่วมเลเซอร์แบบที่ผมเอ่อมีเลเซอร์ด้วยนะครับโปรเหลือ สองพัน นะครับวันนี้มีการรีวิวให้ด้วยแล้วก็เป็นตัวปืนให้ดูด้วยนะครับ อย่างเงี้ยคุณพี่ก็ไม่เลือกเอาว่าตัว A นะครับอันนี้คือตัว A เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับส่วนตัว B แบบที่ผมยิงก็คือเป็นตัวมือสอดนะครับ มีตัว B แล้วก็มีตัว C แบบนี้นะฮะ ทรง C อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยางนะครับก็โอเคเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อดีสั่งปุ๊บส่งเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอผลิตนะครับก็ดีไม่ต้องมารอตัดต้นไม้นะครับยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีผมเตือนนะครับเพราะว่ามีการโกงมีการ เอ่อเอาเงินลูกค้าไปหมุนแล้วก็ไปปั่นอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับกว่าจะได้ก็ โทรไปก็ไม่ได้รับอะไรต่างๆนะครับพี่ดูดีๆนะครับอันนี้ผมเตือนนะครับ ของผมเปิดมานานนะฮะ ทำตัวปืนหนังสติ๊กแบบนี้ห้าปีกว่านะครับน่าจะเข้าหกปีทำเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับแล้วทุกวันนี้ก็ก็ยังอยู่นะฮะ เพราะว่าผมสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับส่งตรงปกด้วยนะครับอันนี้เป็นพวกไม้พยุงก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะฮะ พวกนี้ก็ อันนั้นสองพันอันนี้ก็จะประมาณต่างกันห้าร้อยนะครับ คุณพี่มีทุนหน่อยเอาชอบที่สวยก็ต้องสั่งแบบนี้นะครับเป็นตัวพยุงไปมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเป็นไม้เก่าได้มา ไม่ว่าจะเป็นตัว ทรงแบบนี้ทรงมือสอดนะครับ ทางผลิตเขาผลิตคนส่งเขาก็จัดส่งโอเคเป็นหน้าที่ไปนะไม่ได้ทำคนเดียวนะครับไม่งั้นทำคนเดียวยังไงก็ไม่ทันพี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่า บางทีลูกค้าที่เขาต้องการนะแต่ว่าก็อาจจะไม่รู้จะซื้อทางไหนแล้วนะครับ คุณพี่ไปสั่งที่เขา รอผลิตงานออเดอร์อะไรต่างๆโอ้พี่นะครับเสี่ยงนะครับสั่งกับผมเลยผมมีบริการปลายทางนะครับแล้วก็มีเรื่องโอนให้ด้วยแล้วแต่คุณพี่สะดวกโอเคผมฝากล่ำลาเท่านี้นะ มันมืดแล้วนะครับเอ่อถ่ายทำข้างนอกมันยังไม่มืดเท่าไหร่พอเข้าข้างในมันก็มืดแล้วนะครับถ่ายตอนหัวค่ำเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ โอเคขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมเด้อนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเอ่อนะครับเพราะผมก็จะสร้างสรรค์ผลงานไปเรื่อยๆนะถ้ายังมีโอกาสอยู่นะครับอย่างเงี้ยนะฮะส่วนเรื่องรายได้ต่างๆก็พอหมุนไปหมุนมาไม่ร่ำไม่รวยนะพี่พอ เอ่อมีเงินให้แม่ให้ลูกไปโรงเรียนอะไรต่างๆพอหมุนแล้วก็ พอได้หมุนต่อนะครับให้พนักงานเขาได้บ้างนะครับบางคนก็มีแต่คนยากจนมีหมุนเงินกันผมก็มีมีนะผมก็หมุนไปหมุนมาภาระก็เยอะ นะครับโอเค พอก็ยังดีที่ยังมีงานอยู่ นะครับ โอเคผมลำลาแล้วครับขอบพระคุณครับ